ต่อมาเรามาดูความหมายของไพ่ดาบกันบ้างนะครับ โดยปกติเนี่ยไพ่ดาบเราจะสื่อถึงความเป็นอุปสรรคหรือสิ่งที่จะต้องฝ่าฟัน อืม การที่การจะมีดาบเนี่ยปกติมันจะต้องใช้ในสถานะหรือว่าสงครามเนาะ ในภาวะปกติที่เรามีความสุขนี้เราจะไม่ถือดาบใส่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถือดาบเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องต่อสู้กับอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอุปสรรคอุปสรรคมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องการเงิน การงาน ความรัก ทุกอย่างเลยที่มันเป็นอุปสรรคของชีวิตเนี่ย ไพ่ดาบจะเป็นตัว ตอบถึงปัญหาตรงนั้น เมื่อไหร่ที่ไพ่ดาบเกิดขึ้นเนี่ย แปลว่าเราจะเหนื่อย หนัก หรือว่าต้องหาวิธีในการแก้ไข แต่ไพ่ดาบ จะเห็นว่าไพ่ดาบเนี่ยปกติเนี่ยดาบอ่ะมันจะมีสองคม หมายถึงว่า มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีอุปสรรคในชีวิตเลยอ่ะ บางครั้งมันก็จะทำให้ชีวิตเราเรื่อยๆเนิบๆ แล้วก็ไม่เติบโตไม่ก้าวหน้าขึ้น ดาบเป็นสิ่งที่จะทำให้พระราชาสามารถที่จะมีอำนาจแล้วก็ขยายอาณาเขตของตัวเองได้ แต่ในขณะเดียวกันดาบก็เป็นสิ่งที่จะทำร้ายซึ่งกันและกันได้ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะครับว่าไพ่ดาบมันแต่ละใบเนี่ยมันจะสื่อความหมายยังไงได้บ้าง เริ่มต้นด้วย Ace of Swords นะครับ ก็คือ อันนี้เนี่ยเป็นไพ่ลักษณะของมือที่ยื่นมาจากเมฆแล้วก็จับดาบไว้ ดาบเนี่ยลอยอยู่ในอากาศ แล้วก็จะมี มงกุฎนะครับ มี กิ่งของมะกอกด้วยอะไรด้วยนะ ที่หล่นลงมาแล้วก็พันอยู่ตรงนี้นะ เป็นลักษณะว่า อันนี้เนี่ยคุณจะต้องมีความพยายาม คุณจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคบางอย่างที่เกิดขึ้น แต่ก็จะประสบความสำเร็จนะครับ จากสิ่งที่ตัวเองทำ คุณจะต้องลำบากก่อน ลำบากก่อน แต่ความลำบากนั้นจะนำมาซึ่งความสำเร็จในอนาคต เป็นสิ่งที่เอ่อเหมือนพระเจ้ามอบ สิ่งนี้มาเพื่อพิสูจน์ ความแน่วแน่ของคุณน่ะ คือถ้าเกิดว่าสิ่งนี้คุณสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ คุณจะประสบความสำเร็จและเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าคนอื่นได้นะครับ อันนี้เป็น ถ้าเป็นในเรื่องงานนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่กำลังพิสูจน์คุณ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยเติบโต ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง หรือว่า เรื่องของเงินเดือน หรือ หรือความ การตั้งใจพิสูจน์จาก จากเจ้านาย หรืออะไรประมาณนั้นนะนะ เรื่องของการเงินครับ ก็จะบอกว่า คุณจะต้องอดทนในช่วงแรกก่อน แล้วหลังจากนี้คุณจะประสบความสำเร็จนะ เหมือนต้นร้ายปลายดีนะไพ่ใบนี้ เรื่องของความรักครับ ก็แรกๆอาจจะเจอปัญหา แต่สุดท้ายเนี่ยหลังๆเนี่ยถ้าคุณสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ ความรักก็จะเป็นไปในทางที่ดีด้วย เรื่องของสุขภาพก็เช่นเดียวกัน คุณจะต้องดูแลตัวเองอย่างเข้มงวด ต้องบอกว่าเข้มงวดนะ แล้วคุณจะกลับมาเป็นปกติได้ครับ ต่อมาสองดาบครับสองดาบก็จะบอกว่าเห็นเป็นลักษณะของชายที่ใส่ชุดขาวนั่งอยู่บนเก้าอี้หิน มือถือดาบสองข้างนะครับ เป็นลักษณะแบบไขว้กันเป็นเหมือนตัว X อย่างนี้นะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นท้องทะเลที่มีหินโสโครกอยู่ในท้องทะเล ซึ่งปกติหินโสโครกแบบนี้ทำให้ไม่สามารถที่จะเดินเรือได้สะดวกนักนะครับ แล้วก็มีพระจันทร์ที่คว่ำอยู่แบบนี้ แปลว่าเป็นช่วงที่กำลังขาลงนะ ขาลงของ เอ่อเหตุร้าย เป็นลักษณะนี้เนี่ยหมายถึงว่าชีวิตของคุณเนี่ยโดนปิดตาด้วยเห็นไหม แปลว่าเป็นกลางคืนที่ไม่มีหนทางในการที่จะแบบเดินไปไหน ตัวของคุณขยับอยู่กับที่ นิ่งอยู่กับที่เนาะ แล้วก็รู้สึกว่า no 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 ก็คืออ่ากากบาทอย่างนี้นะ แปลว่าคุณไม่มีทางเลือกอ่าก็เลยตัดสินใจที่จะนั่งลงอยู่กับที่ โดยที่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะขาดการสื่อสารเนาะ เหมือนคนหูหนวกตาบอดอะที่แบบไม่ไม่ได้แบบสื่อสารอะไรกับใคร อันนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนคุณจำเป็นที่จะต้องมีการสื่อสารการติดต่อกับคนอื่นให้มากพอสมควรนะ ถ้าคุณเลือกที่จะตัดสินใจด้วยตัวเอง บางครั้งมันจะเกิดปัญหาแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานครับ คุยกับคนอื่นเยอะๆ ปรึกษาคนอื่นเยอะๆ คุณจะเจอทางออก แม้ว่าตอนนี้มันจะเหมือนทางตัน หรือว่าไม่รู้จะทำยังไง แต่จริงๆอ่ะสามารถที่จะไปได้ เรื่องการเงินครับ ก็ อาจจะต้องขอคำปรึกษาหรือว่าความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ไม่อยากที่จะหยิบยืมใคร คุณอยู่นิ่งๆก่อนนะครับ อยู่นิ่งๆเพื่อให้ปัญหาหรือสิ่งต่างๆมันค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดี ส่วนเรื่องของความรักครับ ตอนนี้ไม่มีคำตอบนะครับ พยายามคุยกันดีๆนะครับ อ่า มันอึมครึม พยายามที่จะ นิ่งก่อนนะครับ ความนิ่งจะช่วยแก้ปัญหา แต่การนิ่งไม่ได้แปลว่าบึ้งตึงเฉยเมย แล้วก็ไม่ใส่ใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องมีการ balance นะ balance ให้มันดี ให้มันเหมาะสม เรื่องของสุขภาพครับ ก็ให้ระวังเรื่องของดวงตานะครับ อย่าพยายามเดินไปไหนมาไหนในช่วงกลางคืน มันอาจจะทำให้เกิดผลเสียได้นะครับ ต่อมา สามดาบปักอยู่ตรงที่หัวใจนะครับ ในพายุฝน มีเมฆกระหน่ำ summer sale เลย นั่นแปลว่า ตัวของไพ่ใบนี้นะครับต้องการสื่อว่า ดาบที่ปักอยู่ที่หัวใจมันเป็นการทำร้ายจิตใจจากสามทางเป็นรักสามเศร้าหรือว่าการพูดเชือดเฉือนการทำอะไรที่มันทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรงนะครับ เอ่อให้ระมัดระวังเรื่องของการเลือดตกยางออกจากความรักการลงมือลงไม้ที่มัน มันไม่โอเคนะเป็นส่วนใหญ่คือเป็นเรื่องของการทำร้ายจิตใจเรื่องของการงานครับก็คือระวังคนในที่ทำงานมันมีการแทงกันทำร้ายจิตใจกัน หักหลังกันนะครับแล้วก็เรื่องของการเงินครับตอนนี้เนี่ย ไม่สามารถพึ่งใครได้มีแต่คนจะมาทำร้ายเรานะครับให้ระมัดระวังตัวเองด้วยเรื่องของความรักก็ไม่ดีเลยเป็นลักษณะของรักสามเศร้าหรือว่าการหักหลังนอกใจอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพครับระวังเรื่องของโรคเกี่ยวกับหัวใจช่องอกช่องปอด อาจจะมีปัญหามีเกณฑ์ของการที่จะผ่าตัดในช่องอกได้ครับต่อมาคือสี่ดาบสี่ดาบครับก็จะเป็นลักษณะของอ่าอันนี้เนี่ยจริงๆมันคือเหมือนโลงศพเนาะ โลงศพที่มีดาบอยู่ ข้างล่างแล้วก็ผนังเนี่ยก็จะมีดาบแขวนอยู่ซึ่งตรงกับตัวพอดีเลยอันนี้เป็นลักษณะกระเบื้องในโบสถ์นะครับ แนวนี้เนี่ยก็จะทำนายว่าบุคคลนี้เนี่ยเป็นลักษณะแบบพงาบพงาบอ่ะมีการเจ็บป่วยมีโอกาสของการที่จะไพ่ใบนี้เนาะทำนายเอ่อลักษณะของไพ่ใบนี้เหมือนคนที่กำลังจะเสียชีวิต เป็นเกณฑ์ของการที่ คุณนอนอยู่บน ท่ามกลาง คมหอกคมดาบที่อยู่ใกล้ๆตัวเป็นลักษณะของสุขภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับให้ดูแลสุขภาพให้ดีหน่อย เอ่อแล้วก็พบหมอนะครับอันนี้จะเห็นว่าเป็นนักบุญที่โปรดเด็กแปลว่าคุณสามารถที่จะทำบุญหรือดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงได้อันนี้คือใกล้ตายแต่ยังไม่ตายนะอ่ะ เรื่องการงานก็แปลว่ารอแร่รอแร่เหมือนกันแปลว่าจะต้องหาคนที่มาช่วยนะครับเรื่องการเงินก็ร่อแร่เหมือนกันก็อ่ะนั่นแหละก็ดูแลตัวเองให้ดีเรื่องความรักครับก็พยายามปรึกษาคนที่มีความรู้ความสามารถให้มาช่วยนะครับอย่าปล่อยให้มันแบบลุกลามใหญ่โตจนสุดท้ายคือแก้ไขอะไรไม่ได้ตอนนี้แปลว่ายังแก้ไขได้นะอ่าสุขภาพก็ไม่ดีอย่างที่บอกไปแล้วต่อมาห้าดาบครับห้าดาบจะเห็นเป็นผู้ชายยืนอยู่แบกดาบอยู่สองอันอีกอันนึงถืออยู่อีกดาบสองอันล้มอยู่นะครับแล้วก็มีผู้ชายสองคนหันหลังเดินหนีไปอีกคนนึงยืนร้องไห้อยู่ จะเห็นว่าลักษณะนี้จะเป็นการที่เหมือนชายคนนี้เนี่ยมีถืออำนาจมากที่สุด แล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเดินหนีไป แปลว่าการไม่หันหน้าเข้าหากัน การไม่คุยกัน การไม่ตกลงปรองดองที่ดีต่อกัน ทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของความสัมพันธ์ จะเห็นว่ามันมีเรื่องอะไรลึกๆนะครับ มีทะเลอยู่เนี่ยแปลว่าเรื่องลึกซึ้งมากกว่าสิ่งที่เราเห็น แต่ละคนมีความนึกคิดหรือว่ามีเหตุผลของตัวเอง แต่ว่าไม่หันหน้าเข้าหากัน ทำให้ความสัมพันธ์นี้แตกร้าวนะครับ ดาบที่ล้มพังพินาศลงไปแปลว่าความที่มันเสียหายล้มหายมีคนที่ไม่ยอมนะครับ ตัวเองถือดาบเยอะกว่าคนอื่น แปลว่ามีฝั่งหนึ่งที่ จะเอาชนะให้ได้นะครับ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ยิ้มอยู่คนเดียวคนอื่นเนี่ยไม่เอาแล้ว แปลว่าคุณชนะแต่คุณจะเสียความสัมพันธ์ที่ดีไป เรื่องในการงานนะครับ ก็จะบอกว่าการไม่ยอมแพ้นั่นแหละ มันจะทำให้การงานเสีย อ่ะโอเค คุณอาจจะได้ผลงานหรือว่าได้งานที่ดี แต่ในระยะยาวมันจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีจากความสัมพันธ์ที่เสียไป ส่วนเรื่องการเงินครับ ตอนนี้ก็คือเป็นการที่คุณจะต้องเอาชนะอะไรบางอย่างนะครับ เป็นการเอาชนะในสิ่งที่คุณอมองว่า ถ้าชนะแล้วคุณจะต้องได้ผลดีที่สุด คนเดียว อืม มันไม่ใช่ลักษณะของวินวิน เป็นลักษณะของ ได้ประโยชน์อยู่คนเดียวคนอื่นเสียหายประมาณนั้น แล้วก็เรื่องของความรักครับ ก็เป็นการไม่ยอมกัน มันจะทำให้เกิดการเลิกราแยกย้ายกันไปนะ เรื่องของสุขภาพครับ ก็อาจจะ อารมณ์ที่ฉุนเฉียวหรือสิ่งที่มันแบบ ไม่ยอมกันเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี อ่า ต่อมาคือหกดาบ หกดาบก็จะเป็นลักษณะของครอบครัว มีผู้ชายพายถ่อเรืออยู่ผู้หญิงคลุม เสื้อคลุมนะครับ แล้วก็มีเด็กนั่งข้างๆ แล้วก็มีดาบที่ปักอยู่บนเรือ นั่งเรือไปด้านหน้าเป็นน้ำที่มีความมีคลื่น ด้านหลังเป็นทะเลที่สงบนิ่ง แปลว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ๆนี้เป็นสิ่งที่ สร้างความวุ่นวาย แล้วก็อยากที่จะหนี คล้ายๆหนีปัญหานะครับ ย้ายกันไปทั้งครอบครัวเลยหนีกันไปเลย ไม่ ไม่ หันหลัง ไม่หันหน้ากลับมาแล้วอ่ะ ไปแล้วอ่ะ แล้วก็หอบเอาปัญหา หอบเอาสิ่งที่ทำให้ทุกข์ใจเนี่ยไปด้วย แปลว่าเป็นการหนีปัญหา เป็นการไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ แล้วก็ ไปหาความสงบนะ ไปหาสิ่งที่มันจะทุเลาเบาบางลง ในลักษณะนี้เนี่ยเป็นการบอกว่าบางครั้งเนี่ยปัญหาที่มันกำลังกระเพื่อมกำลังลุกเป็นไฟอยู่เนี่ย คุณจำเป็นต้องต้องหลบบ้าง ต้องหยุดบ้าง หรือว่าต้องต้องแก้ไขโดยการแบบพักหนีปัญหาไว้นิดนึง วางปัญหาไว้นิดนึง แล้วค่อยกลับมาแก้ก็ได้นะครับ การที่ลุยเข้าไปแก้ในขณะนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีก็ได้ในบางครั้งนะครับ อ่า อันนี้เนี่ยก็ถ้าในเรื่องของการงานนะครับ ก็จะบอกว่า คุณอาจจะต้องหาช่องทางหรือหาโอกาสใหม่ แต่ว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่คุณทิ้งมา คุณยังไม่ได้แก้ไข มันอาจจะเป็นนิสัยติดตัว หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้เพิ่มศักยภาพของคุณมาก่อนหน้านี้ คุณจำเป็นที่จะต้องเอ่อแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงนะ การพกปัญหาไปด้วย การพกสิ่งที่คุณไม่ได้แก้ไขไปด้วย มันก็จะทำให้เหมือนคุณหนีปัญหาอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาวิธีหาวิธีการในการแก้ไข หรือว่าเลี่ยงออกมาก่อนสักช่วงหนึ่งแล้วค่อยกลับไปแก้ไขให้มันให้มันเคลียร์ เรื่องของการเงินครับก็จะบอกว่า ในช่วงนี้นะ อะไรที่มันทำให้คุณมีการเสียหายในเรื่องการเงินตัวเองก็จะต้องหลีกออกมาบ้าง อะไรที่มันจะต้องจ่ายเงินแบบเยอะๆอ่าก็อย่าไปยุ่ง อย่าไป ข้องเกี่ยวกับมันมาก เพราะไม่งั้นมันจะทำให้คุณเสียหาย เกิดความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินได้ เรื่องของความรักครับ ในช่วงนี้เนี่ยก็เป็น ได้รับความเดือดร้อนกันทั้งครอบครัว เป็นเกณฑ์ของการที่ บางครั้งเนี่ยเราอย่าเอาคนรักของเราเข้าไปเสี่ยงในสิ่งที่มันมีปัญหา เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันก็จะทำให้เดือดร้อนกันหลายคน จะเห็นว่าคนคนนี้เนี่ยพาครอบครัวหนีไป แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าตรงนี้เนี่ยเขา มีความ ผูกพันกันในครอบครัวเลยทำให้ไม่อยากที่จะให้ครอบครัวของเขามาเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันเดือดร้อนนะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพครับ สุขภาพก็มีเกณฑ์ของการที่จะต้องเดินทางไกลเหน็ดเหนื่อยจากการ เดินทางหรือว่าการแก้ปัญหาบางอย่างนะครับ ก็จะทำให้มีความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยกายเหนื่อยใจ แต่ก็ เป็นไปในทางที่ดีนะต่อมาครับเจ็ดดาบเจ็ดดาบเนี่ยจะเป็นเห็นเป็นผู้ชายคนนี้เนาะที่เขาแต่งชุดแล้วก็อยู่ในเหมือนเป็นค่ายทหาร ค่ายทหารเนี่ยก็จะเห็นเป็นคนที่เขานั่งกงเหล้ากันอยู่นั่งปาร์ตี้กันอยู่เนาะแล้วคนนี้ก็แอบแบบท่าทีลับๆล่อๆหอบดาบหนีออกมา แปลว่าคนคนนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์ของการที่จะลักขโมยหรือว่าโจรกรรมหรือว่าวางแผนไม่ซื่อคิดคดทรยศกบฏ แล้วก็ค่อยๆย่องออกมาเห็นไหมครับมีท่าทีพิรุธอ่าก็แปลว่าตัวของนี้คนนี้เนี่ยมีเกณฑ์หรือว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการขโมยการทรยศหักหลังการใช้เล่ห์กล อุบายต่างๆเพื่อที่จะทำให้เกิดผลดีกับตัวของบุคคลนั้นนะครับอ่ะก็ถ้าเกิดว่าเราหยิบขึ้นมาก็แปลว่าตัวของเราจำเป็นที่จะต้องใช้เล่ห์กลเพทุบายอะไรบางอย่างด้วยแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในตำแหน่งของคนอื่นก็ให้ระวังกลอุบายจากคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้เนี่ยถ้าในเรื่องของการงานนะครับก็เป็นลักษณะที่จะต้องมีการซิกแซกพอสมควรนะครับเพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองคาดหวังและตั้งใจเอาไว้ เรื่องของการเงินมีเกณฑ์ของการเสียทรัพย์จากการใช้เล่ห์กลอุบายต่างๆหลอกล่อหลอกลวงให้เกิดการเสียหายเรื่องของความรักครับมีเกณฑ์แนวว่า มีความไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะครับ ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันแต่อันนี้ยังน้อยนะไม่ถึงขั้นแบบเลี้ยงดูเมียแบบว่า เอ่อเป็นเมียน้อยอะไรมากมายนะครับแต่ว่าความไม่ซื่อสัตย์ต่อกันไม่ได้แปลว่าจะต้องมีชู้หรืออะไรเสมอไปมันอาจจะหมายถึงว่าเออมีบางอย่างที่ไม่อยากที่จะให้อีกฝั่งหนึ่งรู้ก็เป็นได้นะครับต้องขึ้นดูกับเจตนาที่เขามีด้วยไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายเสมอไปต่อมาเรื่องของสุขภาพครับก็ให้ระมัดระวังนะครับ มันมีบางอย่างที่แอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายที่จะก่อโรคให้กับบุคคลนั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังตัวเองด้วย อ่ะต่อไปก็คือจะเป็นแปดดาบครับแปดดาบเนี่ยจะเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ยืนอยู่โดนมัดผ้านะครับปิดตาปิดแขนเอ่อมัดตัวไว้สามารถเดินได้ยืนอยู่นะแต่ว่าจะซ้ายจะขวาก็มีดาบปักอยู่แล้วยืนยืนเดินอยู่บน กึ่งดินกึ่งน้ำ การที่ ลักษณะนี้เนี่ยแปลว่าเขาแทบจะไม่มีทางออกให้กับตัวเองเลยนะครับจะนั่งก็ไม่ได้ลำบากนะครับจะเดินก็มันมีความเสี่ยงที่เป็นทั้งน้ำทั้งดินแต่ว่ามันมีโอกาสที่เดินแล้วลื่นนะครับ เดินก็ไม่ได้มั่นคงจะขยับซ้ายขยับขวาก็เจอ ดาบที่ปักอยู่อันนี้เนี่ย ขาดอิสรภาพแปลว่าตัวของเขามีความเสี่ยงของการที่จะติดคุกติดตารางหรือว่าโดนจำกัดพื้นที่ไม่สามารถที่จะเห็นอะไรใหม่ๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปไหนได้โดนจำกัดอิสรภาพนะครับก็ในการงานบอกว่าแปลว่าคุณไม่มีทางเลือกในเรื่องของการงานคุณต้องทำสิ่งนี้คุณมีทางเดียวคุณจะอึดอัดแค่ไหนคุณก็ต้องทำในเรื่องการเงินครับตอนนี้แทบไม่มีทางเลือกเลยหมดสิ้นหนทางต่างๆจะไปทางไหนขยับตัวก็ไม่ได้พยายามอยู่นิ่งๆเถอะมันจะ ปลอดภัยมากกว่าการจะขยับไปทางไหนคุณมีแต่เกณฑ์ของการที่จะเกิดความเสียหายได้ในเรื่องของความรักครับก็จะบอกว่าคนคนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอยู่ในภาวะจำยอมเราเป็นเบี้ยล่างของการที่จะโดนคนอื่น เอ่อยังไงอะมองว่าเราแบบหมดหนทางอะต้องอยู่ในภาวะแบบนี้อะเออคุณจะยอมให้ตัวเองเป็นลักษณะนั้นหรือเปล่านะครับก็ขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณแล้วก็การตัดสินใจนะครับว่าจะให้คนอื่นมองว่าเป็นคนไม่มีทางเลือกหรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนต่อมาเรื่องของสุขภาพครับก็จะให้ ระมัดระวังนะครับการ ทำอะไรต่างๆมีความเสี่ยงของการที่จะเกิดอันตรายในเรื่องของสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อมาสิบโทษครับเก้าดาบ เก้าดาบนะครับจะเป็น คนที่นอนอยู่บนเตียงแล้วลุกขึ้นมานั่งนะแล้วก็บนเตียงเนี่ยก็คือมีความสวยงามบนเตียงมีคนที่เป็นรูปกำลังฟันดาบมีคนหนึ่งล้มคนหนึ่งกำลังรุกเข้าไปแล้วก็บนผนังเนี่ยก็จะมีเป็นดาบที่สานกันอยู่นะครับเป็นคนที่ลุกขึ้นมาแล้วก็กุมขมับแบบนี้แปลว่าตอนกลางคืนเนี่ยเขานอนไม่หลับหรือฝันร้ายตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดความเครียดไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างเพียงพอมีความหวาดระแวงตลอดเวลาว่าดาบเนี่ยมันจะแบบ อออยู่ในระดับที่ใกล้ตัวมากแล้วก็ทิ่มแทงอาจทำให้เกิดผลเสียกับสุขภาพของตัวเองเตียงนอนที่มันเคยนุ่มนิ่ม ตอนนี้มันเคยมีความสวยงามแล้วก็ตรงผ้าห่มของเขาเนี่ยครับถ้าดูให้ดีนะจะเห็นเป็นดอกกุหลาบที่อยู่ถึงความสวยงามความคาดหวังต่างๆนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ของสิบสองราศีหมายถึงว่าสิ่งที่คุณเคยเป็นมาเคยดีเคยประสบความสำเร็จหรือเคยสบายนะแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่มีความเครียดสะสมมีสิ่งที่ทำให้คุณวิตกกังวล ถ้าเป็นในเรื่องของการงานก็จะบอกว่าคุณ อยู่ในสถานะปัจจุบันไม่โอเคละเตียงเนี้ยมันเคยให้ความสุขความสบายความนุ่มความอ่อนละมุนอุ่น อบอุ่นกับตัวคุณแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่นะคุณจะต้องลุกออกมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรใหม่ก้าวสู่สิ่งใหม่ๆปัจจุบันนี้เตียงนี้ไม่สามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้เหมือนเดิมแล้ว ในเรื่องของการเงินครับแปลว่าคุณต้องทำอะไรใหม่ๆเพื่อให้ มีการเติบโตในเรื่องของการเงินถ้าเป็นเรื่องของเอ่อสิ่ง หรือว่าธุรกิจเดิมที่ทำเนี่ยมันจะไม่ได้ผลแบบเดิมแล้วมันจะมีแต่การเครียดแล้วก็ทำให้กินทุนเดิมของตัวเองไปเปล่าๆส่วนเรื่องของความรักก็จะบอกว่าคนคนนี้นะครับก็จะมีความเครียดวิตกกังวลมีความ ไม่สามารถอยู่อย่างมีความสุขกับสถานะความรักที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ได้ให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองทำอะไรใหม่ๆที่ท้าทายกับความรู้สึกหรือว่าท้าทายกับ สถานะความเป็นอยู่ของตัวเองขึ้นมาหน่อยนะครับไปออกกำลังกายหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรใหม่ๆเช่นจากเดิมไม่เคยแต่งหน้าเปลี่ยนตัวเองมาแต่งหน้าทำให้มีความสุขอะไรขึ้นมา ในเรื่องของสุขภาพครับพักผ่อนไม่เพียงพอมีความเครียดความวิตกกังวลฝันร้ายตื่นขึ้นมากลางคืนหรือว่านอนไม่หลับนะครับทำให้สุขภาพย่ำแย่เสียหายได้อันนี้ก็ดูแลตัวเองดีๆต่อมาครับสิบดาบสิบดาบจะเห็นว่าเป็นคนที่นอนอยู่บนพื้นมีผ้าสีแดงคลุมแปลว่าเขาสู้อย่างเต็มที่แล้วแต่ว่าโดนดาบทั้งสิบเนี่ยปักอยู่ที่ตัวเขาให้ระมัดระวังแนวสันหลังของเขานะครับมีเกณฑ์ของการที่จะบาดเจ็บหรือ ได้รับความเสียหายจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น อันนี้เนี่ยในเรื่องของการงานแปลว่าเขาได้ทำเต็มที่แล้วในเรื่องของการงานแต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จมันไม่สามารถที่จะได้รับผลคาดหวังดังที่ตั้งใจได้เรื่องของการเงินก็แนวว่าเสียหายยับเยินนะครับก็ทำให้ตายเลยนะครับคนนี้อ่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความรักก็คือแม้ว่าคุณจะพยายามปรับแค่ไหนความรักนั้นก็จะเสียหายไปแล้วก็ ตายไปนะครับท้องฟ้ามืดมิดกำลังครึ้มๆเป็นช่วงเย็นที่มีท้องฟ้าครึ้มอ่ามันเป็นช่วงที่กำลังจะมีพายุฝนเข้ามา ต่อมาครับ ราชาดาบอันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคนที่นั่งอยู่แล้วก็มือถือดาบด้านหลังเป็นผ้าม่านแล้วก็อยู่นอกอาคารแปลว่าคนคนนี้เนี่ย เขา มีอาญาสิทธิ์นะครับอารมณ์เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเขาพร้อมที่จะฟาดฟันคนอื่นเขาถือว่าในตัวของเขาเนี่ยมีอำนาจในการสั่งการหรือว่าในการที่จะ ฟาดฟันคนอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหืออย่าอือกับคนนี้มากนักนะครับพยายามอยู่ใต้อำนาจใต้คำสั่งของเขาเพราะว่าไม่มีการประนีประนอมเท่าไหร่นะครับแล้วก็ มี ตากแดดตากลมแปลว่าอยู่บนความเสี่ยงเหมือนกันนะครับอยู่บนความเสี่ยงแล้วก็ เอ่อเรื่องการงานก็จะเหน็ดเหนื่อยมีความเครียดในเรื่องของการงานการเงินก็เครียดในเรื่องของการเงินเหมือนกันแม้เป็นราชาแต่ก็ไม่ได้มี ปราสาทราชวังของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องการเงินก็คือจะมีความตึงเครียดอยู่ส่วนเรื่องของความรักครับก็ถือดาบใส่กันอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าใช้อารมณ์เข้าหากันมันก็จะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีเรื่องของสุขภาพก็ระมัดระวังสุขภาพจากอารมณ์ที่มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมันจะทำให้เกิด แนวโรคที่เกิดจากความเครียดพวกความดันหรือว่าอะไรต่างๆที่มันจะทำให้เกิดผลร้ายกับสุขภาพนะครับก็เป็นไพ่ที่อาจจะดีในเรื่องของอำนาจในการควบคุมคนอื่นแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของจิตใจก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ต่อมาก็จะเป็น ไพ่อัศวินดาบอันนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาขี่ม้าขาวพุ่งทะยานไปข้างหน้าตัวเนี่ยใส่ชุดเกราะถือดาบพุ่งเหมือนกับพร้อมที่จะฟันคนอื่นนะครับพุ่งอย่างรวดเร็วนะก็จะเห็นว่าตัวของเขาเนี่ยก็คือพร้อมที่จะลุยฝ่าฟันนะพร้อมที่จะฆ่าพร้อมที่จะทำลายสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะครับโดยรวดเร็วแปลว่าเขาจะมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการงานมากๆเลยแล้วก็ทำให้อยากที่จะให้สำเร็จโดยเร็วอ่าเป็นการออกศึกนะแล้วก็ อันนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการเงินครับเป็นลักษณะของการรีบร้อนบางครั้งทำอะไรลงไปแป๊บๆอยากที่จะให้มันสำเร็จอย่างรวดเร็วก็จะทำให้ไพ่ใบนี้เป็นขึ้นมาได้อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของความรักก็คืออย่ารีบร้อนเร่งร้อนมากเกินไปบางครั้งเนี่ยการเร่งร้อนหรือว่าให้มันมีคำตอบให้ได้ผลลัพธ์เร็วๆก็อาจจะเกิดผลเสียได้แต่ว่าถ้าบางอย่างที่รีบร้อนแล้วเกิดผลดีบางอย่างมันก็มีเรื่องของสุขภาพครับก็คือให้ชะลอตัวเองนิดนึงนะครับอย่ารีบ มากเกินไปอาจจะเกิดผลเสียโดยเฉพาะเรื่องของความเร็วอา อาจจะมีผลเสียจากความเร็วการขับรถการซิ่งก็จะเกิดผลเสียได้ ต่อมาครับเด็กถือดาบอันนี้เนี่ยก็จะบอกว่าเด็กถือดาบเนี่ยเป็นลักษณะของเด็กที่ยืนอยู่บนเนินแล้วก็ถือดาบมือ มองไปด้านหลังนะครับเอี้ยวตัวมองไปด้านหลังแปลว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีความทะเยอทะยานมีความมั่นใจตัวเองสูงถือดาบสามารถที่จะเอาชนะคนอื่นได้แม้ว่าตัวเองยังเป็นเด็กอยู่ยังเป็นสิ่งใหม่ยังเป็นคนที่ยังอ่อนด้อยประสบการณ์แต่พร้อมที่จะพาตัวเองขึ้นสู่ที่สูงแล้วก็ถามว่าในสิ่งที่เขามองด้านหลังแปลว่าอะไรสิ่งที่มองด้านหลังแปลว่าเขาก็ยังมีความห่วงใยคนอื่นนะครับเป็นการแคร์คนอื่นอยู่บ้างพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็มีความทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จให้สู่สูงสุดได้ในเรื่องของการงานครับเป็นคนที่มีไฟในการทำงานนะครับอยากที่จะไปให้ถึงสิ่งที่เป้าหมายที่สูงขึ้นไว้เรื่องการเงินครับก็อยากที่จะทำให้ตัวเองมีการประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินมากขึ้น เรื่องของความรักครับก็ อยากที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยก้าวไปในทางที่ดีเพื่อที่จะเอาชนะจิตใจใครบางคน ส่วนเรื่องของสุขภาพครับยังเป็นในทางที่ดีอยู่นะครับ ยังมีไฟในการทำงานทำเงินให้ตัวเองเนี่ย เติบโตขึ้นและประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ต่อมา Queen of Swords หรือว่า ราชินีดาบอันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเขานั่งแบบด้านข้างเนาะตรงบัลลังก์เนี่ยก็จะมีรูปเด็กมีปีกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวของพระราชินีเองเนี่ยก็มีใส่เสื้อคลุมมือถือดาบอีกมือนึงเนี่ยก็ยื่นมือออกมาแบบนี้แปลว่าตัวของเขาเนี่ยมีอำนาจมีบารมี อีกอันนึงเนี่ยคือดูของคนนี้จะมีความดุนะครับแต่มือที่ยื่นออกมายื่น แสดงถึงความยินดีที่จะให้การช่วยเหลืออ่าก็แปลว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ดุนะครับมีจิตใจขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์ของตัวเองแต่ว่าจิตใจข้างในดียินดีที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนค้ำชูคนอื่นได้แต่บางครั้งก็ปากร้าย ใจดีอ่าแล้วก็เขาเนี่ย เป็นคนที่ปกครองคนอื่นนะบางครั้งดูเหมือนเอ่อเป็นหัวหน้าที่แบบว่าเอ่อดุดุหน่อยนะครับแต่ใจดียินดีที่จะ ให้คนอื่นเนี่ย ได้รับการช่วยเหลือแต่ก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือจะต้องโดนด่าก่อนแล้วก็นั่งอยู่บนบัลลังก์ซึ่งเด็กอยู่ตรงก้นแปลว่าตรงนี้เนี่ยก็คือประมาณว่า จะมีชนชั้นของการเป็นเจ้านายกับลูกน้อง แปลว่าตัวของเขาเองเนี่ย ก็อาจจะมีการวางตัวในระดับหนึ่งนะครับจะไม่แบบเล่นคลุกคลีอะไรกับลูกน้องเท่าไหร่นักอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะบอกว่าในเรื่องของการงานเนี่ยตัวของคนนี้เนี่ยมีความเอาจริงเอาจังอืมเอาจริงเอาจังมีระเบียบวินัยในการทำงานมากพอสมควรจะต้องอยู่ในกรอบที่เขาคาดหวังแล้วก็ตีเอาไว้อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการเงินครับคนนี้มีระเบียบแบบแผนในการใช้เงินดีเป๊ะๆไม่ควรที่จะแบบว่า นอกกรอบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีเหตุจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือคนอื่นเขาก็ยินดีที่จะให้การช่วยเหลือเรื่องของความรักเนี่ยก็จะเป็นแนวปากร้ายนะครับแต่มีความห่วงใยห่วงหา ให้แก่กัน ปากแข็งนะ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพก็เป็นไปในทางที่ดีแต่ว่าให้พยายามดูแลสุขภาพไปในทางที่โอเคหน่อยนะครับมีความเข้มงวดในการใช้หรือว่าการออกกำลังกายหรือว่าการดูแลสุขภาพด้วยเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงในอนาคตครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นความหมายของไพ่ดาบครับ